สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าช่องทาง YouTube Earth MG ทุกท่านครับ เช่นเคยครับ วันนี้เอิร์ธพามาชมในส่วนของกระบะ MG EXTENDER สี่ ประตูเกียร์ออโต้สีดำคันนี้กับส่วนลด สามแสน บาท ราคาพิเศษ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับความพิเศษวันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งออฟโรดดุดัน จะแต่งและเท่แค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ขับสองนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ กระจังด้านหน้าครับ คันนี้ครับ ได้ทำการใส่ชุดแต่งของแบรนด์ S Sporty เพิ่มเติมขึ้นมานะ เป็นสีดำด้านดำล้วนแบบนี้ แต่ไฮไลท์ครับ ก็คือเขาไม่ได้ใช้ใน จะไม่ได้มีในส่วนของแถบเดินสีแดงนะ ซึ่งปกติทั่วไปแบรนด์ S Sporty ของเราเนี่ย ชุดแต่งเขาจะมาพร้อมกับลายเส้นสีแดง แต่ลูกค้า request มาว่าพี่ไม่ขอสีแดงนะ พี่ขอเป็นสีเดียวกับตัวชุดแต่งทึบไปเลยก็เป็นสีดำล้วนแบบนี้ครับ อีกหนึ่งชิ้นครับ ทางด้านล่างครับ จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตแบรนด์ S Sporty เหมือนกันครับ ดำล้วนเหมือนกัน มาพร้อมกับโลโก้ S Sporty ซึ่งทั้งสองชิ้นเนี่ยใส่เข้ามาเนี่ยเพิ่มความมิติให้กับตัวรถเนี่ยดูใหญ่และดูสปอร์ตเท่มากๆครับ ด้านข้างตัวรถครับ EXTENDER ครับ รุ่นไหนที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ มีในส่วนของระบบ iSmart มีมาให้นะ สามารถสั่งการผ่านมือถือ และตัวนี้สามารถโทรฟรี ห้าสิบ นาทีต่อเดือนนาน ห้า ปีครับ เพิ่มเติมครับ คันนี้ที่แต่งอุปกรณ์เพิ่มเติม เป็นในส่วนของคิ้วซุ้มล้อทั้งหมด สี่ ล้อนะ สวยๆ แบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้ขนาดของตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยไม่ได้หนาและใหญ่มาก ถ้าลูกค้าชอบที่เป็นแนบกับตัวรถขอไม่ได้แบบซุ้มที่มันโป่งมาก ตัวนี้เป็นอีกทางเลือกเป็นของแบรนด์ S Sporty ครับ และไฮไลท์ครับ คันนี้เพิ่มเติมลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นล้อขอบ ยี่สิบ และเลือกเป็นลายเขากวางแบบนี้นะ ซึ่งรายละเอียดของตัวลายล้อแม็กเนี่ยลูกค้าทักมาสอบถามได้ว่าจะดูเป็นลายไหนมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ แบบเลยแล้วกันครับ แล้วก็ตัวของล้อแม็กมาพร้อมกับคาลิเปอร์สีแดง ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดง และสีเหลือง เลือกตามความต้องการลูกค้าครับ และล้อคันนี้นะครับมาพร้อมกับสเปคยางนะ เป็นแบรนด์คินโตะไคจูครับ แล้วก็ยางเป็นแบบ All Terrain ซึ่งหน้ายางเนี่ยจะมีความเป็นแบบออฟโรดก็คือสามารถลุยได้ทุกสภาพท้องถนนแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเดินป่าเดินเขา หรือว่าใช้สภาวะในเมืองเนี่ย คือใช้งานได้ทุกพื้นรูปแบบของถนนแล้วกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ขึ้นมาทางด้านบนครับอีกหนึ่งชิ้นครับ เป็นในส่วนของที่ครอบกระจกครับ ซึ่งเดิมๆเขาจะเป็นสีโครเมียม คันนี้ได้ทำการติดที่ครอบกระจกนะ เป็นสีดำล้วนไปเลยครับ สวยมากๆเลยครับ เดิมๆด้านข้างตัวรถนะมีบันไดด้านข้างให้ครับ ที่จับเป็นแบบสีโครเมียม ซึ่งลูกค้าอยากเปลี่ยนสียังไงทักเข้ามาได้ครับ ตรงนี้สามารถกดจากรีโมทหรือว่าเปิดจากตัวรถได้เหมือนกันครับ ด้านท้ายครับ อีกหนึ่งชิ้นครับ เพิ่มเติมมาเป็นในส่วนของ roll bar แบรนด์ Outlander เพิ่มความเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะ สวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ด้านท้ายครับ เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับสำหรับ MG EXTENDER ของเราครับ ที่ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนะ มาพร้อมกับตัวครอบสีดำพร้อมลายเส้นไฟแบบ C curve แบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้มีกล้องถอยให้ครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ครับ อีกหนึ่งชิ้นครับที่เพิ่มเติมแต่งตกแต่งเพิ่มเติม เป็นในส่วนของกันชนด้านท้าย ตรงรุ่นของแบรนด์ Outlander พร้อมจุดลากจูงอีก สองตำแหน่ง แต่งออกมาแล้วผมมองดุดันมากคันนี้ชื่นชอบมากเลยนะอ่าข้างในครับเออได้ทำการติดในส่วนของแม็กไลเนอร์ให้กับคุณลูกค้านะ พร้อมจุดจุดยึดอีก สี่ ตำแหน่งให้เรียบร้อยแล้ว เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะที่เอิร์ธพามารับชมสำหรับ MG EXTENDER กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ขับ สอง กับส่วนลด สามแสน บาท ราคาพิเศษ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากแต่งรถเท่ๆ เหมือนตัวเนี้ยเหมือนในคลิปเลยเนี่ย เพิ่มเติมครับลูกค้าจ่ายค่าของแต่งอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้รถหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ไปเลย หรือลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่มีแนวทางการแต่งรถ หรือรับชมคลิปก่อนๆที่ผมให้รับชมไปแล้วเนี่ยอยากได้แบบไหน ลองทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ผมมีรูปภาพประกอบ หรือเป็นแนวทางการแต่งรถ แต่งให้ออกมาแล้วถูกใจกับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวของรถกระบะคันนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับราคาที่ผมแจ้งไป ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้รถที่เป็น สี่ ประตู และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ ซึ่งราคานี้ซื้อไปใช้งานขับรถช่วงปีใหม่ คุ้มมากๆครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หรือติดตามทางช่องเพจด้านล่างเลยครับ และคลิปหน้านะครับ เอิร์ธจะพามารีวิวรถรุ่นอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยครับ วันนี้เอิร์ธขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ